ตอนนี้เฮาก็จะมาเตรียมฮอร์โมนที่เฮาเฮ็ดไว้ไปห่อฝรั่งเนาะค่ะ ตัวนี้จะเอาไปฉีดลูกฝรั่งค่ะ มีส่วนผสมก็คือเอาน้ำนี่แหละค่ะ ประมาณฟร๊อกซี่หนึ่ง เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะ ก็เป็นฮอร์โมนที่เฮาเฮ็ดไว้ เป็นฮอร์โมนไข่นมสดในคลิปที่แล้วค่ะ ใส่ประมาณช้อนหนึ่งค่ะ ใส่ประมาณช้อนหนึ่ง กะช้อนบ่เต็มแฮงนะคะ ช้อนหนึ่ง เทลงไปในกรวย เพราะว่าเอาลงในกรวยมันจะเทลงขวดได้ง่าย กับน้ำหมักสังเคราะห์แสงนี่ค่ะ ที่เฮ็ดไว้ เทลงประมาณช้อนหนึ่งคือกันค่ะ เทลงไป อย่างละช้อนค่ะ กะเทลงในฟร๊อกซี่ค่ะ เทลงไปแล้วมันก็จะเข้ากันเอง เพราะมันเป็นน้ำนะคะ กับพร้อมแล้ว ที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้จะเป็นฝรั่งที่เฮาห่อไว้แล้ว ที่เห็นนี่ก็จะเป็นกระดาษสีต่างๆ ที่ห่อฝรั่งไว้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะ แสงแดดมันก็แฮง ก็เลยต้องใส่กระดาษห่อเข้าไปเนาะค่ะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูที่เฮาห่อไว้ประมาณ 30 กว่ามื้อแล้วเนาะค่ะ เปิดเบิ่งซะก่อนว่าลูกงามบ่ค่ะ อันนี้ผิวขาวเนาะค่ะ ผิวขาวแล้วก็ลูกกำลังใกล้สิพอเก็บแล้วค่ะ มื้อนี้ครูนันก็เลยสิมาแนะนำวิธีการห่อฝรั่งกิมจูแบบใหม่เนาะค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็ต้องมาเลือกหน่วยฝรั่งซะก่อนเนาะค่ะ หน่วยฝรั่งที่เฮาจะห่อก็มีขนาดประมาณนี้ล่ะค่ะ อย่าให้มันใหญ่กว่าลูกบักนาว ตรงนี้เป็นกลีบดอก เฮาก็ทำความสะอาดออกเนาะค่ะ โดยเอาที่มันเป็นเพลี้ย ที่มันเป็นแหล่งเชื้อโรคออก ทำความสะอาดจักหน่อยค่ะ หลังจากที่เฮาทำความสะอาดแล้วตรงนี้เนาะค่ะ เฮาก็จะเอาฮอร์โมนตรงนี้เนาะค่ะ ที่เฮาเฮ็ดไว้ เป็นฮอร์โมนไข่นมสด ตัวนี้มีคุณสมบัติก็คือเฮ็ดให้ฝรั่งหวานกรอบ แล้วก็ลูกขาวเนาะค่ะ อันนี้ก็ใส่ผสมกับน้ำขนาดนี้เนาะค่ะ ใส่ฟร๊อกซี่ขนาดนี้ก็เอาฮอร์โมนที่เฮาเฮ็ดไว้ช้อนหนึ่ง แล้วก็น้ำหมักสังเคราะห์แสงใส่ลงไปอีกช้อนหนึ่งเนาะค่ะ กะหลังจากนั้นก็เอามาฉีดตรงลูกฝรั่งค่ะ เมื่อฉีดแล้วเฮาก็เอาสวมถุงเข้าไปค่ะ ก่อนสวมเฮากะคลี่ซะก่อน ถุงเฮากะเฮ็ดไว้ให้มันเป็นมีฮูเนาะค่ะ กันน้ำ ให้น้ำมันไหลออกได้ ถ้ามีน้ำ เฮากะเฮ็ดถุงมันพองๆ แล้วก็มัดค่ะ มัดให้เรียบร้อย มัดไขว้ลงไปค่ะ ก็เฮ็ดให้ก้นมันพองๆ ออก ถุงขาวขุ่นที่น่าจะใช้ก็คือ 6 คูณ 14 เนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นขนาด 6 คูณ 11 ก็ใส่ก่อนเพราะว่าซื้อมาหลายแล้ว ในคลิปที่แล้วเฮาบ่ได้ใส่กระดาษห่อ แต่ว่ามันก็ใส่ได้อยู่ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดยามหนาวหรือยามฝนบ่จำเป็นต้องเอากระดาษห่อ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นยามแล้ง แดดมันจะจัดแน่ เฮาก็ใส่กระดาษมาห่อทับอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ก็เอากระดาษนี่ล่ะ กระดาษตัวนี้มันเป็นกระดาษนิตยสาร มันจะมีเคลือบแหน่จักหน่อย ก็อาจจะป้องกันแดดได้ดีเนาะค่ะ แล้วก็ป้องกันน้ำได้นำ เฮาก็เอากระดาษสวมเข้าไปค่ะ ถ้าเฮาบ่มีกระดาษนิตยสารแบบนี้ก็ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้สวมเข้าไปค่ะ เฮาก็เบิ่งทางนี้เนาะค่ะ ก็แม็กไว้ ใส่แม็กเย็บไว้ พับลงจักหน่อย เพราะว่าการพับนี่มันก็จะป้องกันการหลุดอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็พับลง พับลงไว้ แล้วก็มัดแม็กไว้ ประมาณ 2 เดือนเฮาก็จะฮู้ว่าฝรั่งเฮาใหญ่บ่ เฮาก็มาเบิ่งตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นการห่อฝรั่งอีกแบบหนึ่งที่เฮ็ดให้ลูกฝรั่งหวานกรอบแล้วก็สีสวยเนาะค่ะ